สวัสดีครับ เพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ ผมพืชนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero นะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดนะครับ ประจำวันที่ ห้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังอยู่ในช่วงของ สลึมสลือปีใหม่นะครับอ่ะ <laughs> เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้มีตัวไหนที่น่าเฝ้ากันบ้าง เดลต้านี้เรามองผ่านไปเลยเนาะนะครับ ชุดนี้ผมมองเป็นเพียงแค่การดีด ดีดขึ้นมาให้มันใจชื้นเฉยๆนะครับ ก่อนที่จะมีจังหวะ correction ชุดใหญ่นะ เพราะบอกแล้วนะครับว่ามัน มันใกล้ wave ห้านะฮะ เราก็ได้เตือนไปแล้วนะครับ มันใกล้ wave ห้าแต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะไปสุดตรงไหน มันไปสุดที่ แปดร้อย นะฮะ พอไปสุดที่ แปดร้อย ก็เป็นชุด correction A A มันลงมา สี่ร้อย เลยอะ A ขาเดียวนะ <laughs> ลงมา สี่ร้อย ตอนนี้กำลังทำ ทำขา B อยู่ จะใช้เวลานานแค่ไหนก็คงใช้เวลา นะครับ อ่ะ ผ่านนะ ไอตัวตัวเดลต้าเนี่ยนะฮะ เรามาดูหุ้นวันนี้ที่น่าจับตามองนะครับ มีใครบ้างนะ มี เอ พี มันทำสวย สวยแบบ อื้อหือ สวยมากนะครับ อาจจะเป็นต้นเทรนของรอบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองลองเอาไปทำการบ้านดูต่อนะครับ ไปดูจุด stop loss ว่ามันคุ้มไหมนะฮะ จุด stop loss ของเราจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ สวยจริงฮะอันนี้ บี ซี พี อันนี้ก็สวย คือ คือบอกเลยนะว่าที่มันติดสแกนของผมมาเนี่ยนะ สวยๆทั้งนั้นนะฮะ บี ซี พี ก็มองว่ามันเป็นต้นเทรนของรอบใหม่ แต่ แต่นะ ทั้ง เอ พี ทั้ง บี ซี พี มีโอกาสพัก คำว่าพักของผมคือมันจะไม่หลุดแท่งนี้ฮะ มันจะไม่หลุด ยี่สิบ และมันก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสาม บวกลบนิดหน่อย มันจะอยู่โซนเนี้ยนะครับ เอ พี เช่นกันนะฮะ เนี่ยมันจะอยู่ในโซนของแท่งเขียวยาวทั้งหมดนะฮะ ตัวถัดมาคือ CENTEL เป็นเขียวยาวเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว CENTEL ก็มีโอกาสที่จะพักๆๆแถวเนี้ย แต่ถามว่ามันสวยไหม มันเป็นต้นเทรนไหม นึกออกไหม นะฮะ อ่ะตัวถัดมา ซี พี เอฟ ซี พี เอฟ วันนี้ทำได้ดีนะครับ และ ซี พี เอฟ เป็นต้นเทรนแน่นอน ชุดนี้นะครับ รอบใหญ่นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นรอบระยะกลาง อันนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เป็นจุดเข้าซื้อ เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ มัน มันอาจจะทำการพักอยู่แล้วล่ะนะ มันก็จะพักพักพักแถวนี้ แนวต้านอยู่ที่ สามสิบ บาท นะ คุ้มไม่คุ้ม ไปดูกันเอาเองนะครับ ถัดมาคือ อี เค เอช สวย สวยทุกตัวนะ บอกแล้ว สวยทุกตัว แต่ตรงนี้ นะ ใครไปเข้า อี เค เอช ตรงนี้มันอาจจะไม่คุ้ม คำว่าไม่คุ้มคือไม่คุ้ม อาร์ อาร์ นะครับ Risk to Reward Ratio มันอาจจะไม่คุ้มนะฮะ ผ่านก็ได้นะครับ เค ที ซี แบบนี้ก็ไม่คุ้มฮะ นึกออกไหม คือจุดที่มันเข้าอ่ะมันเป็นลักษณะของการไล่ราคาเกินไป ก็จะผ่าน แต่ถามว่าสวยไหมสวย คนที่มีหุ้นมาเนี่ยสามารถที่จะรันได้เห็นปะ M M ก็สวยแต่ว่ามันมันยังเป็นขาลงอยู่นะครับ มันยังไม่ได้บอกว่ามันมันคือต้นเทรนอะไรสักอย่างนะครับ เมกาสวยปะ นะฮะที่ติดมาเป็นเป็นเขียวยาวทั้งหมดนะครับ มินอ่ามินตัวนี้ก็อาจที่จะเป็นต้นเทรนได้ครับ ถ้าเรานับ wave ย่อยก็คือทะลุไปแล้วนะฮะ ทะลุแล้วนะครับ โอเคนะครับ พี อาร์ เอ็ม ก็ทะลุ wave ย่อยไปแล้วเป็นต้นเทรนขาขึ้นรอบถัดไปนะครับ อาร์ ซี แอล ก็เป็นต้นเทรนชัดเจนนะ แต่แต่เข้ามาตอนนี้ก็ไม่คุ้มแล้วนะฮะ ถ้าคุณจะเข้าจริงคุณต้องเข้า เนี่ยโซนเนี้ย สิบสามจุดแปดสอง ที่มันที่มันลงมารับรับรับไม่ผ่านสักทีเนี่ย แล้วมันก็ทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ เอส พี อาร์ ซี อ่าอันนี้ก็ต้นเทรนอีกรอบนะครับ Stanley อ่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ตรงนี้ยังไม่ค่อยสวยนะครับ T นะครับ อันนี้ก็สวยครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวจะตีให้ดูนะฮะ ขึ้นพักแล้วก็เตรียมที่จะทะลุเลยนะ เตรียมที่จะทะลุแล้ว จริงแท่งนี้มันก็เป็นสัญญาณ bullish เรียบร้อยแล้วนะครับ ที ที เอ สวยไปหมดแล้วฮะ ไว้ ไว้ยังวะ นะ ไว้ยัง แต่แท่งนี้นะครับ มันคือ Big White นะฮะ ก็คือสัญญาณ bullish ก็ใช้ได้อยู่นะ นะ ทั้งชุดนี้ส่วนใหญ่เป็นต้นเทรนทั้งหมดนะครับ ลองเอาไปทำการบ้านกันต่อ โอเคนะ อย่าซื้อเพียงเพราะผมมาแบบดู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 แล้วแบบ เฮ้ยนี่มันคือต้นเทรนแล้วเราก็รีบใส่เข้าไปเลย สิ่งที่คุณจะต้องดูนะ อันดับแรกคือเงินในกระเป๋านะครับ ว่าคุณมีเงินสดในกระเป๋าเท่าไหร่ อันดับที่สองคือคุณจะมีการกระจายความเสี่ยงยังไงนะครับ คุณจะซื้อไม้เดียวไหม หรือว่าจะมีการกระจายซื้อหลายไม้ อันดับสามนะครับ ไปดูหุ้นฮะว่าไอ้ไซส์หุ้นประมาณนี้มันเหมาะกับตัวเราหรือเปล่านะ ตัวธุรกิจแบบนี้มันเหมาะกับตัวเราหรือเปล่าโอเคป่ะ เออ หุ้นแต่ละตัวมันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะฮะ หุ้นตัวเดียวกัน หลายคนเล่นหลายแผนไม่เหมือนกันนะ นะ จุดเข้าหลายจุดแผนไม่เหมือนกัน โอเคนะครับ จะทำอะไรมีสตินิดนึงนะฮะ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับในคลิปนี้ แล้วก็ part ที่เหลือเดี๋ยวผมไปพูดคุยกับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ใครที่ไม่อยากฟังนะครับ ก็ปิดคลิปนี้ลงได้เลย แล้วก็ไปเฝ้าหุ้นของคุณนะครับ แต่ใครที่อยากจะมาพูดคุยกันต่อนะครับ ก็มาฟังกัน และผมก็มีข่าวที่จะมาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ คอร์ส เทรดมาราธอนเหลือเวลาให้ลงทะเบียนอีกเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเราจะเริ่มทำการเรียนการสอนวันที่สิบห้ามกรานะครับวันที่สิบห้ามกราเนี่ยผมจะเริ่มสอนแล้วนะครับและคอร์สนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเพราะมันจะเป็นไลฟ์สดทั้งคอร์สเลยนะครับมันจะมันจะคือไลฟ์สดทั้งคอร์สซึ่งถามว่าดูย้อนหลังได้ไหมมันดูย้อนหลังได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่คุณจะได้ตอนไลฟ์สดเลยนะคุณจะได้ตอบ คุย คุยถามตอบคำถามหุ้นแบบสดๆณขณะนั้นและส่วนใหญ่เราจะไลฟ์ในขณะที่ตลาดเปิด นะคุณจะเห็นว่าหน้าเทรดเราเป็นอย่างไร โอเคไหมครับคุณจะเห็นว่าเรามีการวางแผนอย่างไร คุณจะเห็นว่าเราเวลาที่จะเข้าซื้อหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเรามีการกระบวนการในการคิดอย่างไรเราจะไปด้วยกันนะฮะนะเราจะไปด้วยกันที่ตรงนั้นใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าคนที่เคยเทรดมาแล้วนะครับหรือคนที่เคยเรียนกับผมมาแล้ว สามารถลงเรียนได้ในคอร์สนี้นะครับชื่อคอร์สเทรดมาราธอนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at money hero ตรงนี้เลยโอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปพูดคุยกัน กับคลิปก่อนหน้านี้คลิปคลิปเมื่อวันที่สี่นะฮะ คุณโฟนิกบอกรักษาสุขภาพด้วยอ่าครับผมคุณศรีหราชใช่ไหม การจะซื้อต้องมีการทำการบ้าน ใช่ครับผม คุณ โคลาคตใช่ไหมฮะ ไม่รู้ว่าผมฟังผ่านหูหรือ เสียงอาจารย์เปลี่ยน เพราะตอนแรกที่เปิดรายการมาเสียงไม่เหมือนอาจารย์เลยใช่นะครับผมไปร้องคาราโอเกะมาครับผม <laughs> เมื่อวานนะฮะเออเลิกประมาณ ห้าทุ่มเนี่ยละมั้งเสียงมันก็เลยแบบแหบๆนะฮะ ร้องคาราโอเกะแบบที่มันเป็นร้านอาหารน่ะแล้วมันก็มีเพลงคาราโอเกะนะ อย่าคิดไปไกลนะโอเค <laughs> นะมันคือมันคือร้านที่แบบ มีห้องให้มาร้องเพลงแค่นั้นนะฮะอ่ะ คุณวาสนาขอบคุณมากๆยินดีครับคุณ อ่าเพนนภานะครับคุณพิมพ์คุณ Apple ขอ จี พี เอส ซี นะครับมา มันจบแล้วครับมันจบแล้วมันจบการพักแล้วด้วยครับ โอเคนะ <laughs> นั่นแหละ จบครับผมไปต่ออย่างเดียวครับ นะครับ คุณชีวินทักทายครับคุณสิริโชคนะครับคุณมาชิคุณภูมิสิทธิ์คุณผัสพลคุณนัทคุณอาทิตย์เละแน่วันนี้ <laughs> เละปะล่ะมันก็ไม่เละนะ คุณพัชมนนะครับคุณปุ้มปุ้ยคุณเกียรติศักดิ์ โอเคทักทายกันเข้ามานะครับคุณส ศักกรินเหรอใช่ไหมครับสวัสดี ปีใหม่ ครับ โอเคเนาะ เอ่อเอ๊ะเหมือนผมจำไม่ได้ว่าผมไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่ไหนนะครับน้องเขาถามเข้ามาในเรื่องของการวาง stop loss อันนี้ผมขอตอบที่คลิปนี้แล้วกันนะครับเขาบอกว่ายังไม่ได้ซื้อหุ้นเลยเราจะวาง stop loss ได้เหรอเดี๋ยวครับน้องอันนั้นมันคือแผนครับ เข้าใจแผนไหมครับเวลาที่เราเข้าอย่าง จี พี เอส ซี เนี่ยถ้าเราเข้าที่ตรงนี้เจ็ดสิบเก้าบาท stop loss เราจะคือ เจ็ดสิบสองจุดห้า ทันที นึกออกไหมครับไม่ได้แปลว่าเราจะต้องซื้อ ซื้อแล้วเราถึงมาอุ๊ยมานั่งคิดว่า stop loss เราอยู่ตรงไหน แต่ก่อนที่คุณจะทำอะไรคุณจะ take action อะไรก็ตามคุณต้องรู้แล้วครับ ก่อนที่คุณจะซื้อเนี่ยคุณต้องรู้แล้วครับว่าเป้าของคุณอยู่ตรงไหนนะครับจุดขาดทุนของคุณอยู่ตรงไหนโอกาสเล่นไม้นี้เงินที่จะขาดทุนได้มากที่สุดของคุณคือเท่าไหร่คุณจะต้องรู้พวกนี้มันจะต้องคิดอยู่ตลอดในหัวนะฮะ โอเคนะ นะครับไม่ใช่แบบว่าเราจะต้องซื้อไปแล้วเท่านั้นเราเราจะถึงคิด stop loss ออกมาว่า stop loss มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมถึงพูดไว้เสมอนะครับว่าก่อนที่เราจะเล่นหุ้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องมีแผน เพื่อที่จะเอามารับรองอ่าความเสี่ยงเหตุการณ์ scenario ที่เกิดขึ้นมันมีอะไรบ้างโอเคเนาะอ่ะในคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่อง Money Hero ครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย